สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ชาวราศีกรกฎวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างนะคะ ซึ่งก็อยู่ใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่ เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจของคุณเนี่ยก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ คนรักดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อ่าเรามาดูพลังงานภาพรวมกันดีกว่านะคะ ว่าชาวราศีกรกฎเป็นยังไงบ้างนะ พลังงานภาพรวมของชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นพลังของความคิดนะ เหมือนคุณใช้ความคิด คุณใช้หัวใจ ในการตอบคำถาม หรือกำลังจะต้องมีการเลือกอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มีคนเข้ามาในชีวิตคุณนะ เอ่อ มีความกิ๊กกักอะไรกันอย่างนี้นะคะ กับ บางอย่างเกิดขึ้นในหัวใจของคุณ คือคุณเริ่มมีความรักใหม่เกิดขึ้นด้วยนะ แล้วมันทำให้คุณต้องมีการเลือก คุณต้องใช้หัวใจในการเลือกนะคะ เป็นพลังงานที่ท้าทายมากๆนะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ ในอนาคตสวยมาก ก็คือว่ามีสัญญาณของการแต่งงาน การมีครอบครัว การตกลงตัดสินใจกับคนที่ใช่นะคะ แล้วก็ภาพออกมาสวยมากเลยนะ จะเป็นการแต่งงานมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะเป็นสัญญาณความสดใสของความรักนั่นเองนะ มาดูพลังงานในช่วงเดือนตุลาคมของชาวราศีกรกฎนะคะ ว้าว ตัวคุณมีสัญญาณการเริ่มก่อตัวของความรักจริงๆด้วยนะ เหมือนมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คุณเจอนะ เหตุการณ์ที่คุณเจอในเรื่องของชีวิตของความรักนะ ในเรื่องของความรักทั้งหมดเลยชาวราศีกรกฎมันเป็นเหมือนเป็นคามา มันเป็นโชคชะตาอะไรบางอย่างที่ ได้กำหนดไว้ว่าคุณจะต้องเจอและเรียนรู้สิ่งนั้นนะคะ มันเป็นจังหวะเวลาบางอย่างที่คุณจะต้องมีการพักใจ คุณจะต้องมีการชะลอตัวนะ คุณต้องมีการพักใจและเรียนรู้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับโชคชะตาครั้งนี้นะคะ ในเรื่องของความรัก คุณจะมีการเรียนรู้เรื่องของความรักมากขึ้น คุณจะเข้าใจเรื่องของความรักและขณะนี้เหมือนคุณเริ่มมีความรักในหัวใจขึ้นแล้วนะ ว้าว สวยนะ สวยนะ มีความเป็น puppy love เนาะ น่ารักนะคะ แล้วก็มาดูคนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณต้องร้องว้าว เพราะว่าเขามีสัญญาณของ The Star คือเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบอย่างมากเลยนะคะ ถ้าเขาทำอะไรบางอย่างกิจกรรมหรืออะไรบางอย่างขึ้นมาจะมีคนชื่นชอบเขามากๆนะ และเป็นคนที่ไบรท์มาก คือมีความสดใสนะคะ มีสัญญาณของคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะ อยู่ไกลกันนะคะ แล้วเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ และเขาตั้งใจอย่างมาก มีความมุ่งมั่นอย่างมากที่จะเดินทางมาหาคุณเนาะ ที่สำคัญว้าวมาก เป็นสายพร้อมเพย์มาเลย คือฐานะมั่นคง การงานดีมากนะคะ นี่คือโชคชะตาที่ที่ลิขิตคุณไว้เหมือนกัน ที่จะต้องเจอกับคนคนนี้นะ ว้าว อ่ามาดูสถานการณ์นะคะ สถานการณ์ในช่วงตุลา คุณจะต้องมีการคิด มีการชั่งใจอะไรบางอย่างนะ เหมือนคุณต้องตัดสินใจนะคะ เลือกระหว่างคนสองคน หรือใครที่เข้ามาในชีวิตคุณ ใครคือคนคนนั้นที่คุณจะมอบหัวใจให้นะ คือเป็นเรื่องของความรักคุณต้องมีการเลือก และมีคนเข้ามาให้เลือก มีสัญญาณแบบนี้ การเลือกเยอะเลยนะคะ มีสัญญาณการเลือกเข้ามาเยอะเลยสำหรับชาวราศีกรกฎนะ และจะมีคำตอบ judgment ที่ดีมากๆ มันจะเกิดคำตอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่แฮปปี้มากๆนะคะ มีสัญญาณว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกำลังรอคำตอบจากอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ และคำตอบนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคม สวยมากๆ สัญญาณดีมากๆ เป็นคำตอบที่แฮปปี้มากๆเลยนะคะ ว้าว สัญญาณในอนาคตต้องกรี๊ดยาวกว่านะคะ กรี๊ดยาวๆเลยนะคะ เป็นสัญญาณที่คุณจะต้องมีการตัดสินใจแล้ว แน่นอนจะต้องมีใครสักคนหนึ่งอกหักนะ <laughs> คือในเรื่องของความรักที่เป็นเหมือนกับมีหลายคนเข้ามาจะเกิดการตัดสินใจที่ชัดเจนนะคะ แล้วคุณเองจะ move on ก้าวไปข้างหน้านะคะ สัญญาณข้างหน้าของคุณเนี่ยมีความสวยงามมากๆ คือการแต่งงานกับเนื้อคู่ของคุณนะ The Lover ขึ้นเลย และเป็นคู่ที่สัมพันธ์กันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ ว้าว พลังงานสวยมากเลยค่ะ อนาคตข้างหน้าสวยมากนะคะ คุณจะ move on ไปข้างหน้า คนที่คุณเลือกและก้าวต่อไปในอนาคตนะ คนที่เป็น The Star ของคุณคนนี้ เขาคือเนื้อคู่ของคุณนะคะ อ่ะ ผู้อ่านก็ถาม Romance Angel นะว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีกรกฎหรือเปล่านะคะ ในช่วงตุลาคมนะ ว้าว มีสัญญาณ very soon เร็วๆนี้เลยนะคะ คุณกำลังจะพบกับเขาแล้วนะ เพราะเขามีสัญญาณว่าอยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ และที่สำคัญคือเขาคนนี้ เป็นเนื้อคู่และเป็น past life relationship ก็คือคุณเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ ในอดีตชาติมีสัญญาณแบบนี้ขึ้นมา เพราะมีสัญญาณคามาด้วย ว้าว สวยมาก สวยมาก เป็นคู่ที่ผูกพันและณเวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้ว ที่คุณเริ่มก่อตัวสร้างความรักกับเนื้อคู่ของคุณนะคะ เป็นเนื้อคู่ที่มีความสัมพันธ์กันมานานมากนะคะ แล้วก็ มีความลึกซึ้งมากๆ เมื่อคุณเจอเขาคุณจะรู้สึกถึงความลึกซึ้งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความรัก ที่ลึกซึ้งมากๆนะ มีสัญญาณของคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างศาสนา ดังนั้นขอให้คุณเปิดใจในการเรียนรู้คนคนนั้นในความสัมพันธ์นะคะ เพราะเขาอาจจะมีวัฒนธรรมแนวคิดอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากเรานะ ขอให้เปิดใจนะคะ มีสัญญาณอันนี้ขึ้นนะคะ ขอให้ให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เปิดโอกาสความรักให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักที่สมหวังที่สดใสนะคะ ชาวราศีกรกฎออกมาสวยมากนะคะ ผู้อ่านถามจักระนะคะ ซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ จักระอยากแนะนำอะไรบ้างนะ จักระแนะนำว่า มีคำว่าให้อภัยเกิดขึ้นนะ ขอให้คุณเรียนรู้การให้อภัยนะคะ การให้อภัยที่สำคัญที่สุดคือการให้อภัยตัวเองนะ เรื่องราวอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ในอดีตนะ ที่เป็นพลังงานลบแล้วคุณเผลอแบกมาด้วยกับตัวเราเนาะ เราปลดปล่อยพลังงานลบนั้นออกไปนะคะ โดยการให้อภัยทุกสิ่งอย่างที่เคยเกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณจะมีพลังงานบวกมากขึ้น สิ่งนั้นแหละจะดึงดูดคู่ของคุณที่เป็น The Star เป็น เป็นคู่ชีวิต เป็นเนื้อคู่เข้ามาในชีวิตคุณได้เร็วมากขึ้นนะคะ คำถามต่างๆที่คุณมีในชีวิตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณจะได้รับคำตอบ มีสัญญาณว่าจักระท้าทายให้คุณ ลุกขึ้นออกไปเผชิญโลกกว้างออกเดินทางไปหาคนรักหรือความรักของคุณด้วยเช่นเดียวกัน เพราะตอนนี้เป็นจังหวะที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ว้าว อีกอย่างหนึ่งขอให้คุณยอมรับความจริง และมองเห็นความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ทบทวนทุกสิ่งอย่างในชีวิตของคุณและยอมรับสิ่งนั้น ก้าวต่อไปข้างหน้า move on ก้าวไปข้างหน้าด้วยความสดใสนะ ขอให้คุณเป็นตัวของคุณเองในความสัมพันธ์ ไม่ต้องเป็นคนอื่นนะคะ เป็นตัวของคุณเองในความสัมพันธ์ เพราะคนคนนั้นเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ และเขาจะรักทุกอย่าง ที่เป็นตัวคุณนะคะ ว้าว สัญญาณสวยมาก ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลาย ให้กับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรคแล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ